สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้จะพามา เอากรรไกรที่เปื้อนยางเปื้อนกาวออกนะครับผมเนี่ยมันจะมีความหนืดในการตัดยากนะครับผมไปตัดสกอตเทปตัดกิ่งไม้ มันจะมีคราบยางหลงเหลือนะครับผมทีนี้เราก็ใช้น้ำมันพืชในครัวเราเนี่ยครับผม น้ำมันพืชเราในครัวมันใช้งานได้ดีครับในการลอกคราบยางคราบ กาวนะครับผมเนี่ยเพียงแค่หยอดลงไปแล้วก็นำ ผ้า เช็ดออกนะครับผม เนี่ยครับ ไหลลื่นเลยแล้วก็มาตัดได้นะครับผมอันนี้ก็จะรับคมต่อหรือยังไงก็ดูกันต่อไปครับแต่คราบนี่ออกหมดแน่นอนนะครับผมเนี่ยครับผมใช้งานได้ดีครับ ไม่มีความหนืดนะครับผมไม่กวนใจเวลาตัดนะครับผมเนี่ยครับง่ายนิดเดียวนะครับผมน้ำมันชโลมเท่านั้นครับแล้วก็ลูบออกนะครับผม น้ำมันในครัวเราเนี่ยแหละครับผมน้ำมันทำกับข้าวเราครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนทริคดีทริคดีๆจาก น้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับผมโอเคครับสวัสดีครับ